สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หนูจะมา เด็ดผัก บุ้งที่หนูปลูกเองมากิน และหนูก็จะมากินสดให้ดู นิดนึงค่ะ สิ่งแรกหนูจะสอนเด็ดด้วยนะคะ สิ่งแรกหนูจะรู้ทำให้มันรวมกัน และก็ ตัด ตรงใกล้ๆราก แล้วก็ได้ผักบุ้งมาแล้วค่ะ หนู อันนี้ ต้นตอนนี้หนูจะมากินต้นนี้ สดๆให้ดูค่ะ สิ่งแรกหนูจะได้กินตรง นี้ค่ะ หนูว่ารสชาติไม่ดี แต่คนอื่นอาจจะว่าดี หนูว่าเพื่อนๆลองชิมเอาเองก็ได้ค่ะ ตรงต้นมัน ไหน มันก็ไม่ดีมากสำหรับหนูว่าต้นมันตรงใบมันดีกว่า แต่เพื่อนๆอาจจะ ไม่รู้สึกแบบนั้นค่ะ บ๊ายบาย